เพชรแสนแก้วครับ 47 48ครับ48นี่กำกับครับ
ลงตาตา ตกใกล้ๆหลายๆ ไปที่นั่นเพชรแสนแก้วบวกสองวินจงโชคดี3 2 ไป
น้ำดำครับ เดินทางอยู่ว่าเนี่ยมากๆนะ เอาละครับ โน้มตัวโน้ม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 ลงมา โอ้เบียดเริ่มแล้วครับ ล่างไป ล่าง
ใจสั่นยังว่าอยู่ ไปใจสั่น
หางเริ่มครับ
ปวดมาที่นั่นตอนนี้คือปวด หางให้เจ้าดีกันเนาะ เฮ้ย
เดี๋ยวก็เสียเพื่อเอา เลย
ปล่อยลงไปคนให้ ไปคนลงมาเดียว
คอยโยกคอยวน ห่วยมันก็คือเห็นอยู่ล่ะ
ไปเรื่อย
นั่นแหละยี่มองมันควนพี่ไหม
ครับ
มันคือเห็นอยู่น่ะ
เขาโดนๆนี่
มันสูงเนอะไฟ
คนมาอีกแม่งสูงเลยไป สูงอีหลี
โยกคอยที่ลูกแก้
สูงอีหลีไฟ
เบิกกันไปเรื่อย
ดูกันไปเรื่อยๆครับ เอาหลาย
ปล่อยควนมาอีกแล้ว
ๆเอาหลายๆเขาดันลงมาอยู่นี่นั่น แล้วก็สูงอยู่
กระเป๋าบาท
เบาครับ ห่วยลงเลยดินั่นลงเลยดินั่นน่ะ
ลงที่หู
ลงเลยดินั่นดันอยู่ดินั่น
ไปลงไป
นั่นสิลึกฮอดอันฟ้าขาวนี่ครับ
ดันตนดันตัว ไปลงไป
ใช่ล่ะ มันสิมีขวดติดจังหน่อยดอกผมบ่เริ่มบ่เห็นแล้วมัน บ่เห็นเลย
170 บาท
ดันลงมาหลายอยู่ดิ
บางนี้ได้บนเมื่อ
ขาวบาง
ไปตัดไม้ไปตัดไม้มืดไปตัดไม้ต่อมาบางหันนี่นี่
ให้เป็นมือนี่
ไปเรื่อย
ใส่บังไฟ
บ่เห็นแล้วบ่หันเห็นอยู่
ไม่ควันไม่มี
ครับที่ ขาวหน่อยก็ผมเดินตามไปของได้ครับ
เอ้เนาะ
ไปกัน
จังหวะ โอ้เหลี่ยมตา
210 คะแนนผ่าน
210 คะแนนผ่าน
คอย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 เบานิ่ม
ลุงหลอด
โย
ลุงหลอดลุงหลอด
เปิดกันไปเรื่อย ยังบ่ตก คอยไป
ใช่เหรอ
เปิดกันไปเรื่อย
ให้ลงไปเห็นบ่
มันได้เห็นอยู่
ลงแทน
ใช่
260 ผ่านไป
นี่มันยังอยู่
นี่เห็นบ่ปางนี้ลงมานี่ปางไฟน้อยบาง
เดี๋ยวมาต้องคนขาวน้องเลย เดี๋ยวมาต้องขาวจังเลยเด้อ
แปะเลข400บังไฟ
ยำดิเสียบดิ
เสียบว่าคอนเมฆขาวเสียบเด้อ บ่มีเสียบไฟหมุนดี
290
290มันมีขาวหรอบ่
เบาครับไฟ
คอยคอยโยกคอยหมุนพี่น้องขาวขาวไว้อย่างนี้ ไปทางใต้เด้อ
เห็นบ่โอ้เห็นแล้วครับไฟมันเลข400
มันจะมากตัวมองเป็นไฟฝอยนะครับ กำลังจะเคลื่อนเข้าป่าขาวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาได้โอ้ย ครับนี่เลย ดูเลยสงสารนี่นะครับ มันไปเรื่อยมันไปตามลม
ตักคุณคนเป็นวงแค่30ผ่าน
โอ้ย
400
400อยู่ดอก
400มาอยู่ไป
มันไปไกล
เจ้าหันหัวพายที่หมายลงเพิง
ล่ำแล้วครับล่ำมาแล้วครับกะทีล่ำแล้ว
เจ้ายาที่เป่าเป่าดาวลอยจังคอยลง
สากยัง
ดึงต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 ึง
ลงตาตาลงปลาตาดอนจะไปลงวันมอน
ล่ำแล้ว
เสียดอกแมว เมฆลายบางด้านซ้ายของก้อนของเรา
400เท่าไหร่
70ผ่าน
นี่
คอยดูคอยดูระดับเบาๆนิ่ม
400กว่าเหรอ
อีกประเด็นนี้เป็นขาวแจ้งนะครับ80ผ่าน
80ผ่าน
405 410
กำลังจะตัวมาหาเส้นทางขาวๆ90ผ่าน
90ผ่าน
เลข400กินก่อนบ้าน
400กินก่อนบัง
400ผ่าน
ไอ้ว่าล่ม <laughs> บ่มี
อากาศนะครับ ตามลงมา
ขึ้นอยู่กับบังไฟ
410คะแนน
110คะแนนเพชรแสนแก้วครับ